ครับตอนนี้ก็สมาชิกใหม่ของเขามาไซเอครับ
ลงเตะอ่ะ
นี่ครับตรงนี้ครับ ครับ เส้นทางเปลี่ยนไปนักเลยครับ วันนี้มากันสามกันครับ
งงนะงงนะ
ครับ นี่กำลังถอยมาใหม่เลยครับนะครับ สมาชิกใหม่แต่คนเก่าครับ
คนเก่า
<laughs> ครับนี่ครับจากขวัญมอเตอร์ครับ
หากันยากมาก
แล้วก็สมาชิกเขาเดิมๆครับ <coughs> นี่กำลังนี่ต้าอาดนะครับนี่ต้าอาด อาดนี่เบอร์มานะครับตอนนี้ครับ
รับครับรับ
ก้อยไปครับก้อยไปครับเรื่อยๆครับวันนี้มาเจ้าครับวันนี้ครับ ครับ เทหน้าครับเทหน้า หลังสิบเจ็ดเอ้ยหลังสิบหกหน้าสิบเก้าครับนี่ครับ ทางไปแล้วครับ นี่ดีมครับดีมครับ โอ้ครับครับเจโลครับ ครับ ติดไม้น้อยหนึ่ง มีเซก็มีเซ มีเซนี่หน่อย ครับนี่เบื้องหลังเบื้องหลัง มีเซนี่หน่อยครับ ครับ ติดครับติดครับอ่ะหนึ่งสอง ไป นี่ครับผ่านตรงนี้ไปแล้วครับ
ล้มมาทั้งที่ ดูรถเกียร์
ทางมันเปลี่ยนเยอะครับ โอเคครับ นี่ครับอย่างนี้ก็เปิดไปครับเอาละครับตอนนี้กำลังจะถ่ายวิดีโอเข้า YouTube นะครับ บอกโพสครับวันนี้บอกโพสครับ หาการจะเปิดดังนั้นครับ สี่จังหวะเปิดแล้วครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป รอบปากโคครับ ผ่าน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 ได้ได้ได้ สบายเลยครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับ อันนี้สี่จังหวะครับ สี่จังหวะก็บุญปากโคมาแล้วครับไปแล้วครับตามไปติดๆครับ ผ่านครับผ่าน สี่จังหวะนี้สบายครับผม นี่ครับร่องรอย ลึกมาก ครับขึ้นมาได้แล้วครับนี่ครับ โอเคได้แล้วครับ ครับช่วงนี้มากันสามคันครับ ครับ ความชันนะดูความชันครับ ครับ มาสามคันวันนี้ครับ
กูไล่เลยนะ
สามคันแค่นั้นครับวันนี้ครับวันนี้มันวันเสาร์ครับ หาลายนะครับ
เดี๋ยวฟ้าว่ะ เดี๋ยวฟ้าแล้ว
โอ้ นะครับมาแล้วครับ ความสมบูรณ์นะครับโอ้มาแล้วครับ มาตัวมาเหมือนกันครับ ครับ นี่ครับขึ้นมากันแล้วสามกันครับ ตอนนี้ผ่านไหนอ่ะป้าน้องอ่ะท่านเด็ดโซนนะอ่ะ แง่มนั่นน่ะลึกๆนะครับเนี่ยมันได้ถ่ายแล้วนั่นคือวันนี้คือลื่นขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ
แล้ว
โอ้ครับสุเลสลามสุดไปแล้วครับ
ไปไป เอาไว้อยู่
<laughs> ยังกินเหล้ามาเป็นขวดแล้วครับนี่ครับ ครับ
เอาไงเอาดับกาก็ว่ายังว่าหอยอยู่
เอ
มีแต่เขาจ้างกูเลย
อ อย่างซีจังหวะดับครับโอ้โห
นี่ก็ มันดับครับ
ครับเนี่ยดูความสมบูรณ์ของปลาครับต้นไม้ยังเพียบอยู่เลยครับโอ้โห
ช่วยไม่ได้ครับมันดับครับ
ครับ
ต้นนี้ก็ดีนะ
นี้ผ่านวันนั้นมาขำกันต้นงามนะครับโกงวันนี้เปิ้นเจ้าบ้าเปิ้นแปลงตางให้จัดงามเขานี้ครับ แต่ว่าวันนี้เขายัง ผ่านชิวๆวันนี้ชิวๆต้นไม้ใบ ยังใหญ่ดีครับนะครับต้นเล็กเล่นครับ ดูเถาวัลย์เลื้อยขึ้นก็ไม้ครับ เพียบเลยครับ ครับ ดูความสมบูรณ์ครับ ครับสองจังหวะกันเดียวของทริปนี้ครับ ถอยต่อไม้ครับนี่ครับ ต่อไม้ ทำใหม่ทั้งคัน นะครับตอนนี้เจ้ามันก็โดบครับโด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 บ
เจ้ามันไม่ได้ทำ
<laughs>
แรงหมด
เอาแล้วครับโอเคครับ